ไม่หยุดอ่ะ
เป็นไง
เฮ้ยป้า อุ้ยไม่หยุดจริง
อีกแล้วอีกแล้วมันเพิ่งรู้ตัว
เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเอง
เดี๋ยวโดนกด
กดให้แปะดูไหมเอาโทรศัพท์มากดดิ อ๋อดู
เอามาแล้วคนมาแล้ว
แปะอยากดูสดๆไหมล่ะ
มาแล้ว
ว้าวขาวมาเลย
คอย
อุ้ย
น่าจะประมาณ
40 30หนีหนี
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บึงบูรพาเดี๋ยวไปดูกันครับว่าฝนจะตกไหมไปกันเลย
พร้อมยัง ตื่นเต้นตื่นเต้นแม่อ้วน
ขายเต็มเลย
เรานั่งหน้าเลย เคย1กับ2ไง
ไง เตรียมอุปกรณ์ วันนี้เรายังไง จะเป็นผู้ประสบภัยไหมวันนี้
เฮ้ย หูปลาขึ้นใกล้ๆเลย
บรรยากาศดีค่ะวันนี้
จะเยอะที่ไหนเนี่ยอันนี้ไม่ใจบ้า
กลัวฝนตกอย่างเดียว ไงไม้แรก ปลานิลค่ะ
ตัวใหญ่มาก ตัวแรกได้ปลานิลแล้วครับดูในถังสิ
<laughs> ได้กับข้าวเย็นแล้วใช่ไหมวันนี้
หนูจับได้อ่ะไม่กัดเลยหนูจับได้
ค่ะ
เมื่อกี้อ่ะ
ตัวใหญ่ๆอ่ะใหญ่กว่าถัง
ปลานิลน้อย ตัวแรกของวัน
ลากน้ำค่อยๆยืดขึ้นน้ำไม่กระชาก
เป็นไง แรงดีไหมลูก เดี๋ยวก็มาหน่อยลูกอยู่ไอ้ฝน เอาวิ่ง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 
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
ไม่เข้าเลยเหรอลูก วันนี้เรามากับฝนนะคะ ชุ่มฉ่ำ
หมดแล้ว ตักขึ้น ทันแล้ว หมดแล้ว ต้องตักขึ้นสิ โทษด้วยครับพี่เดินไปเลยครับปัดโดนพี่ก็แล้วมั้ง
เอาลง
นี่น้องเขาลืมตัวเขาอัดเดี๋ยวไปผ่อนเพลงลงแต่ให้มันนุ่มอีกแล้วกู้เลยกู้เลยทีนี้เลยต้องผ่อนใหญ่เลย แต่จริงๆเราเพิ่มเพลงบอกเขาเพิ่มเพลงได้แต่เขาดันเขาลืมเขาปวดหางแล้วเลยผ่อนเพลงลง
เข้าไหมลูก ลงได้ไหมลูก
แป๊บนึง
ว้าว
วัด เออวัดเออ เอาแล้วเอาแล้วโอเคอัดเลย
เป็นไงเป็นไง เชื่ออยู่ใช่ไหม ทำงานแล้วใช่ไหม ลองลื่นนะคะ สวยได้ไหม สวยเนาะ วิ่งแบบแรง เกือบได้งมเบ็ด
ถือว่าพอได้พอได้ เป็นลงน้ำ ได้เปล่า
ใช้
ได้ไหม สมกันรอคอยไหม
รอ
<laughs>
รอกี่ชั่วโมง
รอกี่ชั่วโมงอย่าพูดนะอย่าพูด <laughs>
พูดเลย ผมจะคิดไม่ดี
วิ่งไหมวิ่งไหมว้าวมาแล้ว
สับประหลาดเรา ลงสู่น้ำไปหน้าไป
มายัง เข้าไหม อาลง เมื่อกี้แม่เห็นทุ่นจมด้วยนะแม่เรียกป้าไม่ทันแม่ โอ้เอ็นวิ่ง
หลุดแล้ว แต่ว่าไม่รู้นะคือไปไกลแล้ว
ปล่อยก่อน
ขอให้เป็นตัวที่เอาลอกกระพุ้งมาให้หมด ขอตัวเล็ก
<laughs> อย่าให้หลุดก็พออย่าให้หลุดก็พอ
ขอบคุณครับ
รอคอยมานาน
ปลาจะยอมคนก็จะยอม
เธอ เสียงเพลงเข้าจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
เด็กเริ่ม เข้าเลย กดแล้วกดแล้ว โดนกด
กดให้แปะดูไหมเอาโทรศัพท์มากดดิ
3 โล
อ๋อดู
มาหมดเลยหมดเลย
แปะอยากดูสดๆไหมล่ะ
มาแล้ว
ว้าวขาวมาเลย
ปล่อย
เอ้ย
น่าจะประมาณ
40 30มันไม่ได้ตั้งใจกินด้วยเข้าปากเลย
อะไรนะ
ปาตีเข้าปากมันไม่ได้ตั้งใจกิน
มันเหนื่อยแล้วไง
ใส่หมวกลูกใส่หมวก
เข้าข้างในก่อนลูกหลบฝนก่อน
ก่อน แล้ววางตอนยกขึ้นก่อน
ตรงไหนอะ
เช็คน้ำแล้วไหมไปที่ไหน ไปทางไหนไกลเลย
อยู่ตรงที่ตีหรือเปล่า
ได้ยินเสียงเสียงเลย
อะไรนะ
ที่แก้ไป
หมวยโทรศัพท์ให้ป้าดิ
ไม่ต้องไม่ต้อง ตรงถึงตาจริงอ่ะ
เข้าปากเลยอ่ะ
ตรงที่อ้วนบอกอ่ะ
ดูดิดูดิดูดิวิ่งไม่หยุด นี่
มันไม่หยุดอ่ะ
เป็นไง
เฮ้ยป้า อุ้ยมันไม่หยุดจริง
แล้วอีกแล้วมันถึงรู้ตัว
เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองกินมั้ยเนี่ย
ไหม เอออัดมา
อัดเข้าเลยลูกอย่าปล่อยอย่างนั้นดิ
อัดไหม จะปล่อยไหลเพราะนี่มันอันนี้ อ๋อเนี่ย เดี๋ยวเช็คน้ำที่ไหนแล้ว ใช่
ไกลยัง เข้ามาเข้ามาฝนฝนฝน ผู้ประสบภัย
ทั้งปลาทั้งฝน
เรื่องไข้
คืนนี้น่าจะหลับฝันดี
มายัง
แค่เดินใกล้ๆกัน ฟ้าเลยไปตัดตรงนี้ก็ได้เลย
มาละ
ดังสองอัน
ลงเลย
มุด มุดอีกแล้ว วิ่ง ก๊อกสอง สองหรือสามเนี่ย ไหวไหมลูก ขอโชว์ action ดิเอา action สวยๆดิ action สวยๆดิ <laughs> มาแล้ว
หมดหมด หมด
หนีหนีหนีมันหนี
ขอตัวอย่างนั่งหนูขอประตูหน่อยแต่หนูไม่มีรองเท้
โอเค
มันตกอ่ะ
า
ใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์
วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมือเสือจิตบอบิชิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย